คลิปนี้มาต่อกันที่บรรยากาศสำหรับ Pop Up Store แห่งแรกนะคะที่โซลเกาหลีใต้ merch Rockstar ของน้องลิซ่าค่ะ โอ้โห วันนี้คนเยอะมากๆค่ะแม่ คนเยอะมากจริงๆค่ะเพื่อนๆตามมาชมบรรยากาศคือเรียกได้ว่าต่อแถวกันยาว น่าจะมีทั่วโลกเลยนะแอดว่าคนมารอคือเยอะมากจริงๆค่ะ ปังจริงๆ อันนี้ชื่นชมจริงๆ Pop Up ที่เกาหลีคือคนเยอะมาก แน่นอนค่ะว่าไม่ได้มีแค่แฟนคลับน้องลิซ่าแน่นอน แต่ว่าจะมีพี่ๆที่ขาจรนะคะ พี่ๆสายช้อปปิ้งคือต้องใช้คำว่าน้องลิซ่าของเราอะ famous เกินนะคะเพื่อนๆ เออชีก็ famous พอตัวอยู่นะจ๊ะ ผู้คนก็คือมารอต่อคิว เยอะมาก ยาวลัดฟาดเลยแม่แล้วก็ที่สำคัญมาตั้งแต่ห้างเปิดนะคะ นี่คือบรรยากาศที่ชั้นสอง Pop Up Store แห่งแรกของบอสลิคือสุดจึ้งสุดปังและที่มันปังกว่านั้นค่ะเพื่อนๆเมื่อมาส่องบรรยากาศนะคะใน Pop Up นะคะอย่างมองเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็จะได้เห็นมอไซค์จอดอยู่เลยค่ะแม่โอ้โหปังมากโคตร rockstar เลย ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นมอไซค์คันไหนใน เอ็ม วี หรือเปล่า แต่ว่าคันนี้มัน Limited Edition มากๆ เพราะว่ามันมีการปักโลโก้ลิซ่าเอาไว้ค่ะแม่ โคตรเท่เลยบอสก็คือเล่นใหญ่จะเต็มค่ะ มีมอไซค์จอดอยู่ด้วยจึ้งแล้วหนึ่ง แล้วพี่ๆที่เข้าไปซื้อของน้องลิซ่านี้นะคะ มีการไปหยิบจับคือมีการไปถ่ายรถด้วย ซึ่งวันนี้ก็มีสำนักงานข่าวเข้าไปอยู่นะคะ โดยสินค้าต่างๆ ค่ะในทีม Rockstar ก็เช่น เสื้อยืดเสื้อแขนกุดเสื้อ crop หมวกแก๊ปพวงกุญแจต่างๆ และก็นอกจากนี้เขาบอกว่าสินค้าที่เป็นเสื้อผ้าสำหรับเสื้อฮู้ดและก็แจ็คเก็ตซีดียังไม่มีขายหน้างานค่ะ จะมีแค่พวกเสื้อยืดและก็หมวกนะจ๊ะ นอกจากนี้ค่ะได้เห็น photocard บั้มเพลง Rockstar ของน้องลิซ่า แล้วก็ยังได้เห็นชุดนี้ค่ะแม่ มีชุดของน้องลิซ่าที่ใส่แบรนด์ดิออลีที่น้องลิซ่าเต้นกับน้องๆแดนเซอร์เป็นร้อยคนนะคะฉากใน เอ็ม วี แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือเป็นรูปดาวตอนที่น้องลิซ่าเดินสับๆ fierce ๆนะคะ อยู่ที่ถนนมังกรเยาวราช แฟนคลับบอกว่านี่คือชุดแคทเธอรีน real มาก ไม่รู้ว่าอันเนี้ยเอามาขายหรือว่ายังไงนะคะเนี่ยน่าจะเป็นการโชว์แหละเพราะว่าน้องลิซ่าใส่ใน เอ็ม วี นะคะ เฮ้ยเอามาด้วยจึงปังมากค่ะแม่ มีรองเท้าโคตรเท่ซึ่งมีมอไซค์ไปจอดในร้านใช่ไหมคะไม่ว่าจะไม่ได้ F มอไซค์แต่ก็อาจจะ F เสื้อไปก็ได้นะจ๊ะ อย่างเสื้อแจ็คเก็ต Rockstar ตัวละ สองหมื่น กว่านี่ค่ะ โอ้โห ล่าสุดนี้ค่ะ พี่คนที่เขาถ่ายคลิปนี้มาเขาก็ได้สวมใส่โคตรเท่เลย ด้านหลังก็คือสกรีนแบบโลโก้นูนนะเพื่อนๆมีคำว่า Rockstar โคตรเท่เลยค่ะ ใส่แล้วก็ขับมอไซค์ไปได้เลย ซึ่งด้านหลังสกรีน Rockstar ใช่ไหมคะ แต่ว่าด้านหน้าปักคำว่าลาวมาหมดเลยค่ะ ค่ายบอส ใครอยากจัดก็จัดเลยนะคะ และก็อาจจะเออ แต่งตัวแบบว่าใส่หมวกที่น้องลิซ่าขาย นอกจากนี้เขายังมีการจัดบูธสำหรับถ่ายภาพด้วยนะคะ และก็น้องทำถึงเกินจะเข้าไป photo booth เนี่ยไปถ่ายภาพนี่ก็ต้องใช้ใบเสร็จที่ซื้อของใน pop-up store ของนางด้วยนะ การตลาดคือดีคือจึ้ง นอกจากนี้ค่ะก็จะมีการโชว์เนื้อเพลง Rockstar ของน้องลิซ่าด้วยนะคะ คือบูธที่เขาให้ถ่ายภาพก็คือจะเป็นตู้ประมาณนี้เลยเนาะเพื่อนๆ ด้านในจะเป็นสีแดงพอถ่ายออกมาค่ะ ก็ได้ภาพสวยๆ โอ้โห มีการจับรางวัลด้วยนะ แจกคุกกี้โชคดี และก็กิจกรรมอื่นๆ และอันนี้แฟนคลับผู้โชคดีค่ะ ได้โปสเตอร์ Rockstar พร้อมลายเซ็นของน้องลิซ่านะคะ จากการจับรางวัลที่ Pop Up Store เออ มีการจับรางวัลด้วย นอกจากนี้ค่ะก็มีข้อความที่เขียนด้วยลายมือของน้องลิซ่านะคะ ที่ร้าน Pop Up Store Rockstar ในโน้ตสีขาว ในโน้ตมันมีหลายข้อความเนาะบางข้อความก็บอกว่าขอบคุณที่รัก Rockstar มาก ฉันคิดถึงคุณ เวลาฉันมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก ฉันจะฟัง Rockstar ดูความเป็น Rockstar ในตัวคุณ ซึ่งก็มีหลายข้อความนะคะ แต่ว่าอันนี้แปลมาจากบ้านลิซ่าเนชั่นก็บางข้อความก็บอกว่า ช่วงนี้ฉันคิดถึงพวกคุณมากนะ ขอให้สนุกนะวันนี้ เวลามีเรื่องหนักๆฟัง Rockstar เพื่อเพิ่มพลังเป็นต้นค่ะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ควรค่าแก่การไปมากค่ะแม่ รอบนี้บอสลิสบุกตลาดเกาหลีแล้วหนึ่ง อย่างไรก็ขอให้ยอดขายหนุ่มปังๆเลยนะคะ ส่วนมอสจะมาตอนไหนถ้าหากว่ามีความเคลื่อนไหวจะนำมาอัปเดตอีกทีค่ะ แต่ว่าล่าสุดสำหรับ Pop Up Store นะคะสำหรับใครที่อยู่ใกล้ก็สามารถแวะไปได้เลยไปแล้วก็ควรค่าต่อใจจริงๆ แฟนคลับบอกว่าถ้าวันนี้บอสลิซ่ามานะคะแม่แม่แฟนคลับที่ไปหาก็ฝากบอกบอสหน่อยนะว่ามาจัดที่ไทยด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมจะนำมาเมาท์มอย